Hey kid,
สวัสดีครับพบกับผม ช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุด
don't ever let them get inside your head.
พิภพนะครับ
They'll tell you what to do in life instead
ก็มา เจอกันในเล่มที่ 27 ในบทที่
of everything you know that you could get.
4 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของ เรา
Don't let them guide your life towards regret.
ก็ กำลังปะทะกับ องค์ชาย7 นะ
I'll fight for what I love with every breath.
แล้ว องค์ชาย 7 ก็เชิญฮ่องเต้ออกมา เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ
I use them all to push me to my best.
บทที่ 4 ลูกศรมฤตยู ราวกับว่าความมืดมิดได้โปรยปลายลงมาบนแผ่นดินแม้แต่ดวงอาทิตย์ที่สว่างไสวบนท้องฟ้ายังสั่นไหวต้องซ่อนตัวอยู่หลังเมฆด้วยความหวาดกลัวไอปีศาจไม่มีที่สิ้นสุดกวาดไปทั่วท้องฟ้าแดนดินสั่นสะเทือนภายใต้ร่างเงาปีศาจขนาดมหึมาฝูงปลาบินหายไปจากผิวน้ำแม้แต่ลมทะเลก็เงียบสงบ การต่อสู้ดุเดือดบนเกาะก็มาถึงจุดหยุดที่แปลกประหลาดสายตานับไม่ถ้วนจ้องมองด้วยความสยองขวัญขณะที่มองร่างปีศาจความกลัวที่ไม่สามารถอธิบายได้ได้คลืบคลานออกมาจากส่วนลึกของหัวใจราวกับเถาวัลย์ที่พันเกลียวทำให้ใบหน้าพวกเขาเปลี่ยนเป็นซีดสลดด้วยความหวาดกลัวร่างฮ่องเต้นี้ราวกับปีศาจที่มาจากอีกมิติหนึ่งความป่าเถื่อนพลุ้งพล่านไม่มีใครในโลกนี้จะหยุดยั้งได้ ยี่มัวฮ่องเต้เหรอรินต้องก็ตกใจไปเช่นกันขณะที่จ้องมองร่างปีศาจนี่คือฮ่องเต้ยี่มัวที่มีเพียงท่านปรมาจารย์ผู้สร้างในตำนานเท่านั้นที่จะสามารถต่อกรได้ โธ่ ก็แค่ร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวถูกเจ้านายข้าบีบกลับไปในรอยแตกของระนาบมิติและผนึกเอาไว้ เจ้านี่จะเรียกมาได้ยังไงกัน ภายในตราประทับหัวกะโหลกนั่นเป็นเพียงผมของฮ่องเต้ยี่มัวเท่านั้นเสียงของเหยียนดังขึ้น ร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวงั้นเหรอลินต้องผงาไปในตอนแรกจากนั้นเขาก็สูดลมหายใจเย็นเข้าไปในปอดนี่แค่เส้นผมเท่านั้นเหรอแล้วร่างจริงของฮ่องเต้ยี่มัวจะน่ากลัวเพียงใด ฮะ ลินตง ทีนี้ก็ถึงเวลาตายของแกแล้วภายใต้ร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวดวงตาขององค์ชายเจ็ดสาดแววดุร้ายเขาส่งรอยยิ้มที่น่ากลัวให้กับลินตงกระบวนท่าในมือของเขาเปลี่ยนไปในทันที ปังกระบวนท่าร่ายเป็นชุดร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวค่อยๆยกมือขึ้นตบใส่หลินตงมือของฮ่องเต้ยี่มัวไม่มีระลอกคลื่นที่น่าตกใจเมื่อเคลื่อนเข้าหาหลินตงทว่าเขากลับรู้สึกถึงอันตรายที่พุ่งมาหาเขาขณะที่กำลังจะหลบเขาก็ตกใจเมื่อพบว่ารอบตัวถูกปิดกั้นเอาไว้ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนหนีไปได้ แย่แล้วหลินตงสะบดลั่นจากนั้นดวงตาสีดำสนิทก็ฉายแววสีเงินสว่างวาบรำแสงพวยพุ่งขึ้นอย่างบ้าคลั่งภายในร่างขณะที่เขาผลักพลังการเคลื่อนมิติจนถึงขีดสุด พึบ มือปีศาจตบลงมาเบาๆทว่าทุกที่ที่ผ่านมิติก็ราวกับถูกแปรเปลี่ยนเป็นความว่างเปล่าจากนั้นก็ฟาดลงบนร่างหลินต้งภายใต้สายตาเหี้ยมเกรียมขององค์ชายเจ็ดมือปีศาจเคลื่อนผ่านจุดที่หลินต้งยืนอยู่ก่อนหน้าซึ่งตอนนี้ว่างเปล่าไปแล้วทำให้สีหน้าจอมยุทธด้านล่างเปลี่ยนไปเลยทีเดียวหรือว่าหลินต้งกลายเป็นธาตุอากาศไปแล้ว ไอ้ตราประทับเทวลิขิตมิติ ไอ้ตัวปัญหา องค์ชายเจ็ดขมวดคิ้วเมื่อเห็น จากนั้นก็มองไปในระยะไกลด้วยท่าทางมืดมน มิติบิดเบี้ยว ร่างของหลินต้งปรากฏขึ้นอย่างแปลกประหลาดทว่าก็มีเหงื่อเย็นผุดบนหน้าผากของเขา หากเขาช้าไปอีกก้าวเดียวคงถูกโจมตีชุดใหญ่ไปแล้ว แม้ว่าการโจมตีนั้นจะฆ่าเขาไม่ได้ แต่ก็อาจทำให้เกิดอาการบาดเจ็บร้ายแรงได้เช่นกัน ข้าไม่ให้เจ้าหนีไปได้หรอก องค์ชายเจ็ดหัวเราะเบาๆ กระบวนท่าในมือเปลี่ยนไป ร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวก็ยกขึ้นอีกครั้ง มือมืดมนเหมือนจะสามารถพันรอบดวงอาทิตย์และดวงจันทร์พุ่งเข้าหาหลินต้งอย่างครอบงำโฮกแววดูเดือดปะทุออกมาจากดวงตาของหลินต้งเมื่อเห็นภาพนี้ เขาแผ่เสียงมังกรยาวเหยียดออกมา ลวดลายมังกรสีม่วงทองนับไม่ถ้วนกวาดออกในทุกทิศทาง ร่างมังกรสีม่วงทองรวมตัวกันอย่างต่อเนื่องหลินต้งก็เร้าขึ้นอยู่ในร่างเต็มที่พริบตามีลวดลายมังกรสีม่วงทอง 15,000 ตัวปรากฏขึ้น ฝูงมังกรโอบล้อมรอบร่างเขาคำรามอย่างพร้อมเพรียงปลดปล่อยรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวออกมา ปัง สีหน้าของหลินต้งเยือดเย็นลงหลายส่วน หอกมังกรสีม่วงทองเวียงออกจากมือเขา โดยมีลวดลายมังกร 15,000 ตัวบินฉวัดเฉวียงตามไปด้านหลังปะทะเข้ากับมือยักษ์ของร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัว เฮ้อ แกกล้าต่อกรฮ่องเต้ได้ยังไง มั่นใจตัวเองสูงเกินไปแล้ว องค์ชายเจ็ดหัวเราะสาแก่ใจดังลั่นท้องฟ้าเมื่อเห็นสถานการณ์นี้ จังหวะนั้นมือยักษ์ของร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวก็ปะทะกับมังกรหมื่นตัว ไม่มีเสียงดังเกิดขึ้น มือยักษ์หยุดนิ่งเพียงเสี้ยววินาทีกับการขัดขวางนี้ ก่อนที่ลวดลายมังกรม่วงทองนับไม่ถ้วนจะกลายเป็นธาตุอากาศ คิดดูสิว่าร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวอยู่ในระดับไหน ในสมรภูมิของตระกูลกู ความสยดสยองอัดแน่นเต็มใบหน้างดงามของกูเมิ่งฉีและกูเหยียน เมื่อเห็นฉากดังกล่าว ทันใดนั้นพวกนางก็บีบมือกันแน่นขณะจ้องมองร่างสูงโปร่งนิ่ง บนท้องฟ้าสีหน้าของหลินต้งเคร่งเครียดอย่างที่สุด เมื่อเขาเห็นความไร้ผลของการโจมตีที่ทรงพลัง ทันใดนั้นเขาก็หายใจเข้าลึกๆ มือที่เรียวยาวยื่นมือออกมา สายฟ้าเริ่มสั่นสะเทือน สายฟ้าพรุ้งพร่านออกมา ธนูสายฟ้าอัดแน่นไปด้วยพลังงาน หลินต้งง้างนิ้ว ลูกศรสีดำก่อตัวเป็นรูปร่าง ม่านตาขององค์ชายเจ็ดหดลงเมื่อเห็นหลินต้งนำธนูสายฟ้าและลูกศรสีดำออกมา วัตถุนี้ทำให้เขาบาดเจ็บสาหัสมาแล้ว ทว่าไม่นานเขาก็หัวเราะเสียงเย็น เขาไม่เชื่อว่าหลินต้งจะสามารถทำลายร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวได้ เฮ้อ ข้าจะให้เจ้าริมรสความสิ้นหวัง และสยองขวัญที่แท้จริงเอง องค์ชายเจ็ดจ้องมองหลินต้งด้วยสายตาเย็นชา หลินต้งไม่สนใจธนูง้างออก รูปจันทร์เต็มดวง ลูกศรสีดำสั่นไหวเบาๆ จากนั้นคลื่นแสงรุ่งโรจน์ก็พุ่งพล่านขึ้นจากสถานที่ลึกลับ ปกคลุมลูกศรสีดำ คลื่นหยวนกว้างใหญ่รอบตัวหายไป ตอนนี้เขาราวกับเป็นปุถุชนธรรมดา แม้ว่าจะปรากฏความธรรมดาแต่ทุกคนบนเกาะรับรู้ถึงคลื่นพลังขนาดมหึมาที่ปั่นป่วน ภายใต้พื้นผิวที่สงบและเรียบเย็น พลังนี้ทำเอาแผ่นดินสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น ทุกคนกำมือแน่น พวกเขารับรู้ถึงพลังการโจมตีของหลินต้งทว่าเป็นไปได้หรือที่จัดการกับเงาร่างถุยกับร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ ถ้าหลินต้งพ่ายแพ้ขวัญกำลังใจของจอมยุทธบนเกาะก็จะลดลงฮวบ พวกเขาจะมีปัญหาในการหยุดยั้งการจู่โจมของกองทัพยี่มัว เมื่อเวลานั้นมาถึงที่แห่งนี้จะกลายเป็นสมรภูมิเลือดอย่างแท้จริง ไอสีขาวพ่นออกมาพร้อมลมหายใจ ขณะที่แสงสุกสว่างพุ่งผ่านดวงตาสีดำสนิท แสงนั้นสว่างพรางพราวราวกับดวงอาทิตย์ที่ร้อนแรง ทันใดนั้นลินต้งก็ปล่อยนิ้วมือ ซึ่งง้างสายธนูเอาไว้ ฟิว ลูกศรสีดำไม่ได้สร้างละลอกคลื่นน่ากลัวเมื่อพุ่งเข้าไปข้างหน้าทว่าความเร็วนั้นเกินจะนับได้ ทุกคนมองเห็นแสงวูบวาบสีดำเท่านั้น อึดใจก็เห็นลูกศรสีดำทรงพลังซัดใส่มือยักษ์ของร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัว โลกทั้งโลกเหมือนจะหยุดนิ่ง ลูกศรสีดำและมือยักษ์อยู่ในอาการชะงักงัน แต่ในเวลานี้มือยักษ์ไม่สามารถทะลวงเข้ามาได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป ลูกศรสีดำสั่นรุนแรงราวกับมีพลังที่มองไม่เห็น และน่าหวาดกลัวขัดขวางพลังที่น่าสะพรึงกลัวจากมือยักษ์เอาไว้ ไม่มีการระเบิดใหญ่หรือคลื่นพลังงานใดที่น่าตกใจ ทว่าทุกคนก็สัมผัสได้ถึงความหวาดกลัวที่ซ่อนอยู่ภายใต้การเผชิญหน้านี้ องค์ชายเจ็ดจ้องเขม็งตรงจุดพลังทั้งสองสายปะทะกัน ทันใดนั้นเขาก็กัดฟัน แววตาดุร้ายส่องประกายไปทั่วดวงตา อึดใจเขาก็กระแทกมืออย่างหนักบนหน้าอกตัวเอง ผลักผลึกหนาสีดำราวกับเลือดทะลักออกมายิงเข้าร่างเงาเบื้องหน้า ร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวดูเหมือนจะชัดเจนขึ้น เมื่อเลือดสีดำพร่านเข้ามา แสงสีแดงจางๆปรากฏขึ้นในดวงตาที่พร่ามัว ทำร้ายมัน องค์ชายเจ็ดตะโกนอย่างเกรี้ยวกราดโดยสีหน้าบิดเบี้ยว ปัง มือยักษ์กำแน่นหลังจากเสียงดังขึ้น รอยแตกจางๆปรากฏขึ้นบนลูกศรสีดำ ในที่สุดก็พังทลายอย่างสมบูรณ์ภายใต้มือยักษ์นี้ ปฏิกิริยาของผู้คนนับไม่ถ้วนด้านล่าง เปลี่ยนเป็นซีดขาว เมื่อลูกศรสีดำแตก พวกเขาแพ้แล้วใช่หรือไม่ อึก หลินต้งพ่นเลือดออกมาเมื่อลูกธนูสีดำถูกทำลาย ร่างเขาโซเซถอยหลังไปกว่า 19 เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับผลกระทบไปด้วย ฮ่าฮ่าฮ่าองค์ชายเจ็ดปล่อยเสียงหัวเราะสะใจทะลุทะลวงทุกโสตประสาทเมื่อเห็นภาพนี้ ผมยาวหลุดลุ่ยปลิวสยายดูน่ากลัวยิ่งนัก เขามองหลินต้งและพูดด้วยรอยยิ้มที่ดุร้าย การโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดของแกล้มเหลวไปแล้ว แกจะทำอะไรได้อีกทว่าหลินต้งเพียงเช็ดเลือดที่มุมปากออกอย่างเงียบๆตอบสนองต่อเสียงหัวเราะบ้าคลั่งและดังสนั่นขององค์ชายเจ็ดเขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองไปหาอีกฝ่ายและหัวเราะเบาๆ พลังเนี้ยยังไม่พอหรอกเมื่อเสียงหัวเราะของหลินต้งจางลง จังหวะเดียวกันเขาก็ดึงธนูสายฟ้าออกมาอย่างช้าๆ เลือดสดหยดลงมาที่สายธนู แสงสีดำรวมตัวกันอีกครั้ง สีของลูกศรดูเหมือนจะเข้มขึ้นกว่าเดิม ยังไม่ยอมแพ้เหรอ ดูเหมือนแกหมดกลแล้วนี่ องค์ชายเจ็ดถากถางเมื่อเห็นหลินต้งดึงสายธนูอีกครั้ง หลินต้งไม่ได้ใส่ใจกับอาการของอีกฝ่าย ดวงตาเขาปิดอย่างช้าๆ จิตเคลื่อนเข้าสู่ส่วนลึกของหัวใจ ความรู้สึกนั้นเขาต้องการให้ชัดเจน พลังลึกลับยังไม่เพียงพอ ออกมาอีก เสียงพึมพำทุ่มลึกแพร่กระจายอย่างเงียบๆในใจของหลินต้ง ขณะที่จิตเขาแผ่ซ่านไปทั่วฟ้าดิน ศาสตร์สื่อเทวะอยู่ไหน จิตใต้สำนึกหลินต้งแยกย้ายไปตามเส้นสายเมื่อเขาเริ่มเข้าสู่ภวังค์ทว่าหัวใจกลับเด่นชัดราวกับกระจกใสท่ามกลางความพร่าเลือนขณะที่ความรู้สึกอธิบายไม่ได้กระจายไปทั่วทันใดนั้นจิตใต้สำนึกของหลินต้งก็เคลื่อนไหวอยู่ในแสงสว่างลึกลับให้ความรู้สึกเหมือนทารกในครรภ์มารดาที่ถูกโอบกอดจนไม่อยากจะตื่นทว่าพลังที่มีอยู่ภายในร่างก็ตรงเข้าดึงเอาจิตสำนึกของเขาออกมาจากสภาวะนั้นราวกับมีเสียงเปล่งออกมาจากจิตใต้สำนึกในที่สุดก็เข้าสู่แรงลึกลับอีกครั้ง พลังของข้าเสียงคำรามดังก้องสะท้อนในแสงลึกลับจากนั้นจิตใต้สำนึกของหลินต้งก็ถูกดึงกลับไปอย่างรวดเร็วทันใดนั้นหลินต้งก็ลืมตาโปร่งแสงพรางพราวพุ่งเข้ามาในส่วนลึกของดวงตาสีดำของเขาราวกับว่าแสงพรางพราวไม่มีใครเห็นในรัศมีของลูกศรสีดำจากนั้นลูกศรก็ค่อยๆเปลี่ยนไปในที่สุดกลายเป็นลูกศรมฤตยูรอยยิ้มเกิดขึ้นช้าๆบนมุมปากของหลินต้งจากนั้นเขาก็ส่งยิ้มให้องค์ชายเจ็ดแล้วปล่อยลูกธนูออกไป ลูกศรมฤตยูมาพร้อมกับพลังลึกลับยิงข้ามท้องฟ้าภายใต้สายตานับไม่ถ้วนที่ตรึงเครียด ลูกศรมฤตยูพุ่งข้ามขอบฟ้าแสงโชติช่วงคล้ายกับแสงสว่างที่เกิดขึ้นเมื่อโลกถือกำเนิดขึ้นให้ความรู้สึกถึงความลึกลับอย่างที่สุดขณะที่ลูกศรถูกห่อหุ้มด้วยแสงลึกลับพุ่งออกมาม่านตาขององค์ชายเจ็ดกลับแน่นเกร็งอีกครั้งอึดใจต่อมาความเหี้ยมโหดก็ปะทุจากดวงตา ตายซะท่าทางขององค์ชายบิดเบี้ยวมือประสานกันสร้างตราประทับแปลกประหลาดหลายชุดเสียงร้องแหลมดังขึ้นฝ่ามือพินาศบนท้องฟ้าแสงสีแดงในดวงตาของร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวแผ่ซ่านอย่างเงียบเชียบจากนั้นมือมหึมาก็ราวกับเสมือนจริงมากขึ้นดูเหมือนไอปีศาจชั่วร้ายจะพุ่งพล่านอยู่ในฝ่ามือเพียงแค่สัมผัสก็เพียงพอที่จะทำลายจอมยุทธขุมพลังหลุนหุยได้ วอด เมื่อฮ่องเต้ยี่มัวเอื้อมมือไปข้างหน้าท้องฟ้าสั่นไหวครู่ต่อมามืออันชั่วร้ายก็ปะทะกับลูกศรมฤตยูที่ดูธรรมดานั้นภายใต้สายตาที่ตึงเครียด วาบเสียงแปลกประหลาดกระจายไปทั่วท้องฟ้าละลอกพลังงานที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่ากระเพื่อมไหวออกมาอย่างต่อเนื่องปกคลุมเกือบทั่วท้องฟ้าที่จุดศูนย์กลางมือยักษ์และลูกธนูยึดกันไว้อย่างเหนียวแน่นทว่าลูกศรแสงลึกลับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แม้แต่จะเห็นการสั่นไหวสักเล็กน้อย โอ้ ความดุร้ายในดวงตาขององค์ชายเจ็ดทวีความรุนแรงขึ้นขณะที่เฝ้าดูฉากนี้เสียงคำรามดังขึ้นจากลำคอจากนั้นแสงรางร้ายก็กระพริบอยู่ในดวงตารอยแตกมากมายปรากฏบนแขนเลือดสีดำไหลออกมาไม่หยุดจากรอยแตกและปกคลุมแขนทั้งหมดในพริบตา เฮ้อ คิดท้าตายกับข้าไม่กลัวตายหรือยังไงองค์ชายเจ็ดยิ้มชั่วร้ายให้หลินต้งด้วยท่าทางบิดเบี้ยวทันใดนั้นแขนก็ราว แขนที่ร้าวก็ระเบิดออกอย่างกระทันหันเลือดสีดำสดพร้อมกับผลึกสีดำจำนวนมากพุ่งเข้าใส่ไปยังมือยักษ์ที่กำลังห้ำหั่นกับลูกศรมฤตยูเมื่อเลือดสดใหญ่ไหลเข้าไปนั้นมือเงาของฮ่องเต้ยี่มัวก็ดูยิ่งชัดเจนมากขึ้นมากเสียจนแม้แต่สัญลักษณ์แปลกประหลาดบนมือยักษ์ก็มองเห็นได้อย่างเลือนลางสีหน้าของจอมยุทธบนเกาะด้านล่างซีดเซียวเมื่อเห็นฉากนี้องค์ชายเจ็ดโหดเหี้ยมเหลือเกินเขายอมเสียสละกระทั่งแขนเพื่อฆ่าหลินตงลูกศรที่กลั่นพลังแข็งแกร่งที่สุดของหลินตงจะพ่ายแพ้อีกแล้วงั้นเหรอกูเมิ่งฉีและคนอื่นๆกำมือแน่นความวิตกอัดแน่นเต็มสองตาถ้าหลินตงพ่ายแพ้อีกครั้งขวัญกำลังใจบนเกาะคงดิ่งลงเหวอย่างแน่นอน หลินตงเจ้าต้องทำได้กูเหยียนกระชับกำปั้นเล็กๆขณะที่พูดพึมพำ กึก มือยักษ์กดลงอย่างช้าๆลูกศรมฤตยูสั่นไหวแผ่วเบาเงากวาดลงมาอย่างเงียบๆราวกับว่าฮ่องเต้กำลังยื่นมือออกมาเพื่อประหัตประหารทว่าท่าทางของหลินต้งกลับสงบลงต่อการตอบสนองเหตุการณ์นี้วินาทีต่อมาเขาสูดหายใจเข้าลึกๆขณะที่พึมพำเบาๆคลื่นไทซัง ทำร้ายปีศาจว้า ลูกศรมฤตยูกระชากฉับพลันแสงลึกลับระเบิดภายใต้รัศมีของการระเบิดมือยักษ์ก็ลดลงกำลังลงอย่างช้าๆและถูกบีบให้หยุดทำให้ไม่สามารถขยับมาใกล้ได้อีกต่อไป สีหน้าขององค์ชายเจ็ดเปลี่ยนไปกระทันหันเมื่อมือยักษ์หยุดทำงานความไม่พอใจเกิดขึ้นในใจขณะที่เขาจ้องมองลูกศรมฤตยูที่ตั้งตระหง่านราวกับภูเขาในมือยักษ์ ลูกศรลูกนี้ดูช่างแตกต่างไปจากเมื่อครู่ชี ขณะที่ความไม่สงบเพิ่มขึ้นในหัวใจขององค์ชายเจ็ดเสียงดังขึ้นก็ปะทุออกมาจากลูกศรมฤตยูที่ถูกยับยั้งไว้ในมือร่างเงาของฮ่องเต้ยี่มัวการแพร่กระจายของแสงลึกลับทั้งหมดถูกดึงกลับเข้าไปในลูกศร ว่าลูกศรมฤตยูเปลี่ยนเป็นอัญมณีใสขณะที่พลังลึกลับแต่เรียบง่ายกระจายออกมาพลังนี้ตรงกันข้ามกับความชั่วร้ายสมบูรณ์แบบจากมือของฮ่องเต้ยี่มัวแต่ก็มอบพลังไร้เทียมทานมาให้หางของลูกศรสั่นอย่างบ้าคลั่งไม่นานก็มีแสงแปลกๆปรากฏขึ้นที่ปลายลูกศรพุ่งออกไปอย่างรุนแรงด้วยการกระตุกตัวชี รัศมีเจิดจรัสขี้กระจายครอบงำยี่มัว ที่พุ่งออกมาจากมือของฮ่องเต้ยี่มัวที่พยายามจะหยุดยั้งการระเบิดพลังงานของลูกศรทว่าราวกับว่าลูกศรได้รับพรจากเทพเซียนละลอกคลื่นแสงลึกลับกว่าตัวเป็นชั้นราวกับของแข็งจับไอยี่มัวเอาไว้ภายใต้ความสนใจของสายตาแตกตื่นตื่นตะลึงนับไม่ถ้วนนั้นลูกศรก็เจาะทะลุมือของฮ่องเต้ยี่มัวอย่างไร้ความปราณีในที่สุดก็ทะลุหัวราวกับมีดร้อนตัดผ่านเต้าหู้ วับ ลูกศรยิงออกมาจากหลังหัวฮ่องเต้ยี่มัวพุ่งไปบนท้องฟ้าแสงที่ส่องประกายที่เย่อหยิ่งตามมาหลังกับราวกับมังกรยักษ์ปัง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  ชุดเสียงระเบิดดังขึ้นจากภายในเงาร่างของฮ่องเต้ยี่มัวอึดใจร่างมโหฬารก็ระเบิดออกภายใต้สายตาตกใจนับไม่ถ้วนองค์ชายเจ็ดจ้องมองร่างเงาฮ่องเต้ยี่มัวที่ระเบิดอย่างตื่นตะลึงขณะที่ตราประทับหัวกะโหลกในมือเขาก็แตกสลายเส้นผมสีดำลุกไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านลอยหายไปอย่างเงียบเชียบ เลือดดำข้นคำหนึ่งกระอักออกมาจากปากขององค์ชายเจ็ดเขาไม่เชื่อฉากที่เห็นเมื่อคิดว่าเงาร่างฮ่องเต้ยี่บัวถูกทำร้ายโดยหลินตง เป็นไปได้ยังไงขณะที่ร่างของเขาสั่นเทาก็เกิดร่องรอยความหวาดกลัวในสายตาเมื่อเขามองไปที่ใบหน้าซีดจางของหลินตงที่ถือธนูสายฟ้าเอาไว้สิ่งนี้เห็นได้ชัดว่าเกินความคาดหมายขององค์ชายเจ็ดไปมากโข บนเกาะจอมยุทธทุกคนล้วนตื่นตะลึงเมื่อเห็นภาพนี้จากนั้นไม่นานเสียงโห่ร้องเขย่าแผ่นดินก็ดังลั่นเมื่อเงาร่างฮ่องเต้ยี่มัวที่น่าสะพรึงกลัวถูกทำลายความกดดันที่น่ากลัวค่อยๆจางหายไปอึดใจเดียวขวัญกำลังใจบนเกาะก็เพิ่มสูงขึ้นกูเมิ่งฉีและกูเหยียนแลกเปลี่ยนสายตากันต่างเห็นความตื่นเต้นและดีใจรุนแรงในสายตาของกันและกันบนท้องฟ้าธนูสายฟ้าในมือหลินต้งค่อยๆจางหายไปขณะที่เขาฟังเสียงโห่ยินดีด้วยเบื้องร่างนั้นโชคดีที่เขาบรรลุพลังระดับหลุนหุยไม่อย่างนั้นคงยากที่จะอดทนต่อพลังงานที่ต้องสูญเสียไปอย่างน่ากลัวแม้ตัวเขาจะเต็มไปด้วยพลังการฟื้นฟูอย่างเต็มรูปแบบของตราประทับเทวลิขิตกลืนกินก็ตาม ดูสิตอนนี้แกจะเหลืออะไรอีกสายตาโหดร้ายของหลินต้งจดจ้องไปทางองค์ชายเจ็ดสีหน้าอีกฝ่ายซีดขาวราวกระสบไอปีศาจรอบตัวก็แสดงอาการผิดปกติเห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนี่เป็นโอกาสทองในการเอาชนะศัตรูเมื่อล้มลงม่านตาขององค์ชายเจ็ดหดลงเมื่อเห็นสายตาของหลินต้งเขาแอบกัดฟันกรอดไอเหลือขอนี่ยากที่จะจัดการทุกครั้งที่เผชิญหน้าหากเงาร่างฮ่องเต้ยี่มัวไม่ได้หยุดลูกศรไว้เขาคงจะอยู่ในสภาวะหายนะใหญ่หลวงแน่ บุ้ม ขณะที่การจ้องมองขององค์ชายเจ็ดดูเคร่งขรึมแสงสีม่วงทองหมื่นสายก็ถูกยิงออกมาจากร่างของหลินต้งอีกครั้งมังกรคำรามพ่านเต็มท้องฟ้ามิติบิดเบี้ยวขณะที่ร่างเขาขยับไปปรากฏเบื้องหน้าองค์ชายเจ็ดหมัดที่อัดแน่นด้วยพลังที่สามารถทำลายล้างภูเขาได้ซัดเข้าไปที่ร่างขององค์ชายเจ็ดอย่างไร้ปานีปังปังปัง รัศมีพลังขององค์ชายเจ็ดที่รับบาดเจ็บสาหัสไม่มั่นคงไอปีศาจหมุนวนไปทั่วแต่การป้องกันที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็ถูกทำลายด้วยการโจมตีที่ป่าเถื่อนของหลินตงจากนั้นหมัดมังกรสีม่วงทองของหลินตงก็กระแทกร่างกายขององค์ชายเจ็ด พลังน่าสะพรึงกลัวระเบิดร่างขององค์ชายเจ็ดบินถลาออกไปในทันทีเลือดดำพวยพุ่งออกจากแขนที่หายไปอย่างต่อเนื่องขณะที่รอยลึกสามารถมองเห็นได้บนเกราะที่มืดสลัวบนร่างของเขาดูเหมือนว่าองค์ชายเจ็ดยามนี้จะสูญเสียความสามารถในการโต้ตอบทั้งหมดแล้วเขาพ่นเลือดคำหนึ่งออกมาและจ้องมองหลินต้งด้วยใบหน้าบิดเบี้ยวความแค้นขมขื่นในดวงตาดูเหมือนกำลังแผดเผาไหม้อีกฝ่าย แกไปอยู่กับองค์ชายเก้าเถอะหลินต้งมอบรอยยิ้มน่ากลัวให้องค์ชายเจ็ดร่างปรากฏต่อหน้าอีกครั้งกำปั้นของเขารวบรวมมังกรยักษ์สีม่วงทองหมื่นตัวสร้างหอกมังกรขึ้นอีกครั้งเหวี่ยงเข้าไปที่ลำคอขององค์ชายเจ็ดในทันที แกคือคนที่ฆ่าองค์ชายเก้าเหรอเมื่อได้ยินท่าทางขององค์ชายเจ็ดก็เปลี่ยนไปในทันทีลินต้งเมินองค์ชายเจ็ดสายตาฉายแววน่ากลัวหอกมังกรพุ่งเข้าหาองค์ชายเจ็ดอย่างรวดเร็วทว่าเมื่อหอกมังกรใกล้จะมาถึงลินต้งก็เห็นรอยยิ้มแปลกๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าขององค์ชายเจ็ด ฮึ แกจัดการยากจริงเชียว แต่ถ้าข้าฆ่าแกได้ ภารกิจของข้าก็ถือว่าสำเร็จแล้วสินะ องค์ชายเจ็ดเหยียดแขนที่เหลือข้างเดียวจับขอบมังกรอย่างมั่นคง พลังน่าสะพรึงกลัวตรงข้ามกับท่าทางที่อ่อนแอของเขาในก่อนหน้านี้ ม่านตาของหลินต้งหดลงเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาด ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกไม่สบายใจขึ้น แสงสีเงินกระพริบบนล่าง ขณะที่พยายามจะถอย คิดหนีเหรอ องค์ชายเจ็ดแสยะยิ้มเมื่อเห็น ร่างเคลื่อนออกไปขณะที่แขนทั้งสองข้างโผล่ออกมาก่อเป็นตราประทับที่แปลกประหลาด ไอปีศาจหนืดข้นพุ่งทะลุหน้าอกของหลินต้งไปราวกับสายฟ้าฟาด ปัง แม้แต่ท้องฟ้ายังสั่นสะเทือนเมื่อไอปีศาจพรั่งพรู ฝูงชนมองด้วยความสยองขวัญ เพราะหลินต้งที่ได้เปรียบก่อนหน้าถูกกระแทกออกไป เขาพ่นเลือดออกมาหน้าอกยุบลง เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส อัก เลือดสาดถูกพ่นออกมาจากปากของหลินต้ง เขาทรงตัวพลางจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่ร่างที่สั่นสะท้านขององค์ชายเจ็ด ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในร่างของอีกฝ่าย เฮ้อ ร่างกายแข็งแกร่งเหลือเกิน ไม่คิดว่าแกยังมีชีวิตอยู่ได้กระทั่งพวกเราสามคนรวมพลังกัน ร่างขององค์ชายเจ็ดบิดเบี้ยว เสียงหัวเราะคึกคักโผล่มาจากข้างใน ไอปีศาจหนืดเหนียวพุ่งออกมาจากร่าง ในที่สุดก็เปลี่ยนร่างเป็นปีศาจสองคนยืนอยู่ข้างเขา ภายใต้สายตาตกตะลึงมากมาย ทั้งสองมีคนหนึ่งกำยำสมส่วน อีกคนหนึ่งผอมเพรียวกว่า พวกเขากำลังยิ้มจ้องมองมาที่หลินตง แต่ว่ารอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยจิตสังหารไร้ขอบเขต ข้าขอแนะนำตัวหน่อย ข้าคือองค์ชายแปดแห่งตารางปีศาจ ชายคนหนึ่งยิ้มบางและพูด ข้าเคยเห็นเจ้ามาก่อนแล้ว เจ้าคือคนที่รับมรดกของราชันกลืนกินใช่หรือไม่ ดวงตาร่างปีศาจอีกร่างกวาดไปทั่วร่างหลินตงขณะที่เขาแย้มยิ้ม รูปร่างหน้าตาค่อนข้างคุ้นเคย เขาคือองค์ชาย10ที่ปรากฏตัวในมิติตำหนักทุนซือนั่นเอง มีองค์ชายอีกสองคนซ่อนอยู่ในร่างขององค์ชายเจ็ด เห็นได้ชัดว่านี่คือแผนลับที่ไว้วางสำหรับราชันหายนะ แต่ตอนนี้ถูกเปิดโปงโดยหลินตง บนเกาะเสียงโห่ร้องหยุดชะงักลงในทันที จอมยุทธจำนวนมากตัวสั่นไหว แค่องค์ชายเจ็ดคนเดียวก็ยากจะจัดการ นี่ยังมียี่มัวอีกสองคนที่ไม่ได้ด้อยไปกว่าเขาโผล่ออกมาอีกงั้นเหรอ พวกเขาจะต่อสู้ได้อย่างไรกันหลินตงค่อยๆเช็ดเลือดที่มุมปากอย่างช้าๆ แววตาเคร่งขรึมลงเป็นอันมาก พวกยี่มัวฉลาดแกมโกงจริงๆ สถานการณ์ตอนนี้ลำบากมากแล้ว ขุมพลังในปัจจุบันของเขารับมือกับองค์ชายเจ็ดคนเดียวก็ถึงขีดจำกัด ถ้ามีมาเพิ่มอีกสองก็จะเป็น ไม่ว่ายังไง ถ้าพวกแกวางแผนจะเข้าหอคอยสิงคลีก็ต้องข้ามศพข้าไปก่อน ลินต้องมอบรอยยิ้มดุร้ายหาที่ใดเปรียบไม่ได้ เขาต้องสู้จนตัวตายในสถานที่นี้เท่านั้น ฮ่าฮ่าฮ่าองค์ชายทั้งสามหัวเราะเยาะเย้ยร่างพวกเขาเคลื่อนไหว พวกเขาตั้งใจจะโจมตีด้วยกัน และตัดภัยคุกคามใหญ่ที่ชื่อลินต้องตั้งแต่ต้นลมทว่าขณะที่พวกเขากำลังจะโจมตี พื้นที่ทั้งหมดก็กลายเป็นน้ำแข็ง ไอเย็นทำให้แม้แต่ไอปีศาจที่พลุ้งพล่านก็ค่อยๆแข็งตัว รีนต้องรับรู้ถึงคลื่นความเย็นนี้ท่าทางของเขาก็เปลี่ยนไปในทันทีเขาจ้องมองลงไปก็พบว่าคุกน้ำแข็งขนาดพันจั้งกำลังพังลงร่างอรชรสีฟ้าค่อยๆเดินออกมาจากข้างในข้างหลังเป็นรูปปั้นน้ำแข็ง3ตัวที่สาดแสงพริบพราว นางยืนอยู่บนคลื่นเย็นที่จับตัวนั้นขณะที่จ้องมององค์ชายทั้งสามด้วยดวงตาสีฟ้างดงามเสียงเย็นเยือกกระจายบนท้องฟ้า จะฆ่าเขาเหรอ ข้าไม่อนุญาต เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหกำลังมาเลยแหมมีแอบอยู่ข้างในอีก2ตัวเองนะอ๋อมีองค์ชายถึง10คนนะจำไม่ได้นะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
Friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.